สวัสดีครับช่อง วัชระ โจวัชระแฟนเพจนะครับ <laughs> ให้พี่น้อง
ก็หมดทายจากของกัน
ลำบากครับดาราช่องผมครับเบิ้งเสือกระยับพี่น้อง
ไม่ลำบากหรอกสบายมากค่ะ
มา นัดอบรม นัดอบรมกับ หัวหน้าก็ว่าจอปอเพิ่นบ่ว่างก็เลยว่ามื้ออื่น
เฮ้ยลูกโป่ง
ก็เลยเลื่อน
ของ
ลูกโป่งบ่นี่
ลูกโป่งเอาไปเป่าเหรียญบ่
เออ
นี่ค่ะวันเกิดฟ้าไงเดือนนี้วันเกิดฟ้านะคะ วันที่สิบเก้าพฤศจิกายน
วันที่สิบเก้านะครับมันตรงกับมื้อใด
หนูไม่มีเงินให้นะเพราะหนูไม่มีเงินเดือน
เออวันเกิดผมก็ไม่เคยจัดวันเกิดหรอกครับ
เดี๋ยวพาไปทำบุญบ่ยาก
แม่น
ถ้ามีเขาเบิกเงินเดือนจากอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็ไปทำบุญ
สวมโอทีสิได้นอนบ่นะ
เฮ็ดกิน กินอะไรแบบผ่อนคลายผ่อนคลายหน่อย
นม
สบายสบาย
กินนมครับพี่น้องนี่
อยู่นี่เขาไม่ขายเหล้านะคะ
อืม
ปลอดเหล้าปลอดบุหรี่หรือเปล่าบุหรี่ ก็ต้อง
ไปเบิ่งทางพุ่นไป ไปเบิ่งทางพุ่น
อ๋อไม่อยากนอนอยู่แล้วเด้กินน้ำกัน
ไปทางนู้นไป ดีใจครับ ยังยังโชคดีเนาะมันเหลือคันหนึ่งเนาะ
ใช่
ถึงจะคุณปู่จะเก่าหน่อยจะไม่ยาวแต่ก็โผล่ตูดได้ มันก็ไม่ได้ซีเรียส
ของกินนี่ซื้อเฟรนช์ฟรายนี่ไง
อืมโอ้
ก็ถ้าเรามีถ้าเรามีห้องพักเรามีตู้เย็นเหรอเขาไม่
ซื้อ
หมายถึงใจ
ได้เลยเนี่ย
มาซื้อตรงนี้ไม่ต้องไปเดินหาไกลฮะเดินตรงนี้มาซื้อเป็น
แต่ถ้าส่งมาจากนู่นมันจะแปดสิบบาท
อืม
ของพี่สาวนั่นแปดสิบ
โอเคว่ากันอีกที พวกกล่องไม่มีเจนะฮะตรงนี้
ไม่มีเจนะครับเรากินไม่ได้นะครับเรามา
ไม่มีเลยอ่ะ
เรามาเดิน
ไม่มีเราเดินดูของเขา
ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรนะครับ กับข้าวเรามีอยู่เด้ กับข้าวเราเหลืออยู่นะ
เนี่ยไม่รู้
กินรอบดึกไหม
อืมโอ้อิ่ม
ซื้อข้าวเปล่าเดี๋ยวนี้มันมีข้าวเปล่าเวฟอยู่นะเนี่ย
กินต้มมาม่าได้ไหม
เออ
ไม่หนูเจ็บหนูปวดเป็นแผลในปากแล้วมันก็เจ็บปาก กินยากเลย ก็เป็นอาหารจืดๆอ่ะ
ซื้อข้าวเปล่า
สลัดกิมจิ อืม
กินได้สลัดกิมจิ
ไม่ใช่หมูผัด โอ้โห
ไม่ได้
อันนี้ได้อยู่
มันแพง
อันนี้ได้แค่ไข่กุ้งนะ
ไข่กุ้งไม่เอา
อืม เอาบอกเขาว่าไม่เอาไม่เอา
ใช่
ว่าอย่างนี้มีขนมดังโกะดังโกะดังโกะคืออะไรวะ
องุ่น ดังโกะก็เป็นลูกชิ้นชอไง
อ๋อเหรอ
อืม เนี่ยมันมีสปาเกตตี้มีอะไร เส้นอูด้งอูอะไร
ไข่ก็กินได้กินได้ไข่ ฝรั่งฝรั่งไม่กินได้
นม กินแค่พอเซาอยากครับพี่น้อง ของแต่ละอย่างก็แพง นี่นี่สิบบาท เนี่ยสิบบาท เอาอะไรอ่ะ
กินรสนี้ได้ แต่ว่ามันถ้วยละห้าสิบไหวไหมล่ะ
เนี่ย ชีสโอ้แพงจังไม่เอา
อืม
เราซื้อมาม่าไว้เยอะอยู่ต้องไปเซเว่น
ใช่ แต่ไม่ได้
อืม กินมาม่า มีสารเราไม่กิน
กินได้แต่สาหร่ายนะ เราเจ็บปากอะแสบปาก
อืม
เนี่ยเรากินนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้สาหร่าย
ดีใจมากเลย
ทำสาหร่าย
ดีใจ
ไม่ดู
ซอสไม่มีไม่มีเนื้อ โน
เนี่ยดูดีนะครับเนี่ยอ่าโอเคกินได้
กินได้หนูชอบขนมนี้มากเลย
อันนี้ก็กินได้
อืมนี่ก็กินได้
วันนี้มีปลาอยู่
นะ
ซื้อนมคนละกล่องไป
อืม คิดดูว่ามีสองอันนี้จะเอาอันนี้ก่อน
อยากกินตัวนี้มาก
อันนี้สามหกอันนี้สามสองเพราะสามสอง
อืมอันนี้ไป เอานมคนละกล่องเนาะ นี่สิบบาทเอาเลย
เปลี่ยนใจรอนี้สองอัน
อืมแล้วแต่เฮ้ยมีดูดีด้วยมีอะไรบ้าง
ไม่รู้ ก็คือเหลือไม่มีอะไรเยอะเลยอันนี้
อืมสาหร่าย
อืม ขนมพวกนี้คือกินได้หมดเลย
แต่ไม่ไม่เสี่ยงเราก็ไม่กินนะครับอันตรายนะ อ่ะ ไปเอานมไหมเดี๋ยวพี่ไปเอานม
โอ้คุณ
เดี๋ยวเรามาเอานมนะครับ กิน
นมอยู่นี่
ไหน
นมอยู่ฝั่งนี้
อืม